เอาผลไม้ไปให้ก็ เห็นเขา เด้งดึงอยู่นอนเปล ก็เลยถามว่าน้องภูมิมีการบ้านไหม เสร็จแล้ว ก็เลยไปหยิบกระดาษลังขนาดนี้เลย น้องภูมิเขียนจดหมายให้ลุงหน่อย พูดตามภาษาท่าเราบอกว่าน้องภูมิเขียนเลขให้หน่อยเขาจะไม่เขียน
อืม
ผมบอกว่าน้องภูมิเขียน จดหมายให้ลุงหน่อยเพราะช่วงนั้นผมพูดอย่างนี้แหละ น้องภูมิก็เลยถามว่า เอากี่ตัว2ตัวหรือ3ตัว อันนั้นน้องภูมิเขียนให้4ตัวก็ถูก4ตัวก็ได้ประมาณ 80,000 กว่าบาท
เขาเคยถูกมาแล้ว
ครับเคยถูกมาแล้ว
สี่ตัวเลย
นี่ก็ พี่คนเดิม ให้ไปหาน้องภูมิผมว่าถ้าน้องภูมิเขียนให้ผมก็เอาถ้าน้องภูมิไม่เขียนให้ผมก็ ไม่เอาก็เลยถ่ายรูปมาแต่อันนี้ผมเขียนก็ ใส่ตัวเลขน้องภูมิไว้
แต่น้องภูมิจะเขียนในลัง
ครับ ครับเมื่อคืนเขาก็บอกว่า เอากี่ตัวเขาไม่เคยถามผมอย่างนั้นครับถามครั้งที่2ครั้งนี้ ผมก็บอกว่า เอา4ตัวน้องภูมิ น้องภูมิก็เลยเขียนให้4ตัว ปกติเขาจะเขียน2ตัวกับ3ตัว แต่นี้เขียนให้4ตัว ก็เลยเอามา เผยแพร่ให้ FC ลองตามลาวไปก่อนแล้วก็ค่อยตาม รัฐบาลต่อคือน้องภูมิจะให้ครั้งเดียว ครับ
ไม่เคยให้สองครั้งไม่เคยมี
ก็แล้วแต่จังหวะน้องภูมิให้ วันนั้นก็ให้แม่เขาซื้อ มันก็ถูกมาแต่ส่วนมากไม่ค่อยได้ออก
ออกสื่อไม่ค่อยได้ออกสื่อ
ครับไม่ค่อยได้ออก ก็วันนี้ก็ นำเลขน้องภูมิมาให้ไปลาวก่อนแต่ผมเขียนวันที่1ไว้ก่อน เผื่อตามรัฐบาลถ้ามียังไงก็จะบอกกับ ช่องอีกที่หนึ่งถ้าไม่มีก็คือตัวนี้
7814 นี่ครับเลขน้องภูมิก็ตรง
ครับถ้าเราตัด 3ตัวก็ได้
แต่ทำไม ดูในลังแกเขียนในลังเนาะเขียนให้
เขียนในลัง ครับกระดาษลัง
พี่ทัศน์ก็เลย จับมาเขียนใส่กระดาษให้นะครับ
ครับใส่กระดาษ
เพื่อ FC ได้ดูอีกชัดๆทำไมมีแบกลังมาด้วย
ครับ โอ้ลังใหญ่เลยพี่ลังกล้องวงจรปิดขนาดนี้เลย
แบกลัง ลังใหญ่เลย โอ้เขียนไว้ในลัง
เอาเวลามณีถ่ายทำไม
ยน
แบบนี้
นะครับก็เป็นแนว
อันนี้เลขน้องภูมิเด้อไม่ใช่เลขน้องทัศน์
น้องภูมิเนาะ
ครับเลขน้องภูมิ อันนี้ก็
น้องภูมิ
น่าจะเคยเห็นรูปน้องภูมิอยู่
เคย FC ให้ตามตลอดเนาะ
ครับ ครับ
FC
พอดีเขาให้มาผมก็เลยเอามาให้ FC เพื่อพิจารณาลองไปลาวก่อนวันนี้ ถ้าชอบเลขน้องภูมิก็จัดไปถ้าชอบเลขน้องทัศน์ก็จัดไป
ถ้าชอบเลขน้องภูมิก็อย่าลืมแชร์นะครับ
ครับ
แชร์ก็จะตามให้นะครับถ้าชอบเลขน้องภูมิก็จัด
ครับ พอรางวัลที่สอง น้องภูมิก็ให้ซื้อก็ถูก สองครั้งแต่ยังรางวัลที่หนึ่ง อันนี้ยังไม่รู้ว่าหลวงปู่ให้วันไหน ก็พอดี การที่ผมฝันเห็นเยอะๆเห็นคนมาเยอะๆผมว่าน่าจะมีตัวเลขน่าจะคนถูก เลขชุดใหญ่
รางวัลที่หนึ่ง
ครับดูไปแล้วการที่ผมฝันมาแต่ผมยังไม่ปล่อยรอวันพระก่อนรอวันพระว่าหลวงปู่จะมาย้ำอีกไหม
งวดที่หนึ่งหลวงปู่ฝันให้ไปไม้พยูงกระทบไม้พยูงด้วยจ้ะ
คือวันนั้นผมฝันขอเล่าอีกทีหนึ่งเนาะเพราะพี่นาริยังไม่ได้มาแล้วก็
ครับผมจ้ะ
ค่ะแนวทาง ของน้องภูมินะคะ FC น้องภูมิให้4ตัวนะคะ4ตัวนี้คือให้ไปเพื่อนบ้านนะคะท่านผู้ชมเนาะ แต่พี่ทัศน์ก็เขียนไว้ให้ท่านผู้ชมนะสังเกตดูที่วันที่ ที่พี่ทัศน์เขียนว่าวันที่1กรกฎาคม นะคะ2568นะคะท่านผู้ชมคะ ก็ให้ไปเพื่อนบ้านก่อนนะคะแล้วก็ตามรัฐบาลไทยด้วยก็ได้นะสำหรับแนวทางของ น้องภูมิ นะคะซึ่งเป็นหลาน ของ พี่ทัศน์
ไปลาวก่อนก็ได้
น้องภูมิไม่ได้มานะคะ FC เนาะก็พี่ทัศน์ก็ไปหาที่บ้าน
ขอขอบคุณแอดมิน
นะคะ
มาตามให้ FC
ค่ะพี่ทัศน์บอกว่าอะไรนะหนูได้ยินว่า
เด้อ
รางวัลที่4รางวัลที่4 2 ครั้งอ่ะ
อ๋อ <laughs> คือเลขน้องภูมิ น้องภูมิเคยแต่ไม่ได้ออกสื่อน้องภูมิให้
อืม
แม่เขาซื้อเลขเขาบอก3ตัวแต่ถูกรางวัลที่4ครั้งหนึ่ง แล้วก็รางวัลที่2ครั้งหนึ่ง
อืม
ครับ รางวัลที่4เขาได้ประมาณ 80,000
ค่ะ
ครับแต่รางวัลที่2เนี่ยผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ 200,000 หรือเปล่า
อืม
ครับ
อันนี้ก็คือแนวทางของน้องที่บอกแม่
ครับในทางของน้องเคยบอกถูกผมเลย ไปที่บ้านน้องภูมิเมื่อคืนน้องภูมิเขียนจดหมายให้ลุงหน่อย ก็เลยเอาชุดนี้มาเผยแพร่ให้ FC
อืม
เพื่อไปลาวในวันนี้ก็คือตัวนี้
ค่ะแต่อย่าลืมให้
ครับแต่เลข
FC สังเกตดู1กคกรกฎาเนาะ
ครับอันนี้เลขน้องภูมิเริ่มใช่เลขน้องทัศน์
ก็ไปรัฐบาลด้วยก็ได้เนาะ
ครับก็คือไปลาวก่อนวันนี้แล้วก็ไปรัฐบาลแต่ถ้าน้องภูมิให้อีกทีหนึ่งผมก็จะได้บอกอีกที
ถ้าเกิด
แต่ถ้าน้องภูมิไม่บอก
ว่าน้อง
ผมก็ให้เอาตัวนี้
ค่ะอันนี้กันไว้เนาะ
กันไว้
ถ้าน้องให้ก็ค่อยตามอีกทีหนึ่ง
ครับค่อยตามอีกทีหนึ่ง
ค่ะแล้วก็ถ้าน้องไม่ได้ให้ก็คือตัวนี้เลย
ครับ
ทั้งเพื่อนบ้านแล้วก็รัฐบาลไทย
เพราะ น้องถามแบบนี้ปกติผมให้น้องเขียนเลขให้น้องไม่เคยถาม
อืม
เคยถามครั้งหนึ่งแต่พี่อยู่กรุงเทพถูก4ตัว ก็ได้ประมาณ 80,000 ครับแต่นี่คือคุยส่วนตัวไม่ได้ออก
ค่ะ
YouTube
จ้ะ
แต่นี่ก็ผมไปเมื่อคืนน้องภูมิเขียนการบ้านเสร็จยัง น้องภูมิก็ว่าเสร็จแล้ว ผมก็หยิบลังใหญ่ขนาดนี้นะ <laughs> น้องภูมิเขียนจดหมายให้ลุงหน่อย น้องภูมิก็บอกว่าจะเอากี่ตัว เอา2ตัวหรือ3ตัวผมก็เลยเกินไปหน่อยเอา4ตัวครับ
อืม
น้องภูมิก็เขียนในลัง ผมก็เลยมาเผยแพร่ให้แบบนี้
เอามาลอกเอามาเขียนใส่กระดาษไว้เนาะ
ครับ ครับ
7814
ครับ ก็อยู่ในโทรศัพท์อยู่ถ่ายรูปไว้แต่ลังจะให้ดูในโทรศัพท์มันก็ไม่ชัดหรอก
อืม ค่ะ
ครับก็ประมาณนี้
7814นะคะ FC นี่ เพื่อนบ้านเย็นนี้เลย
ครับ
แล้วก็ตามรัฐบาลไทยด้วยนะคะ
ครับ
ถ้าน้องให้อีกก็จะ ได้มาตาม
ก็จะ บอกอีกทีหนึ่ง
บอกอีกทีหนึ่ง
ถามว่าน้องเคยให้ถูกไหมที่2ได้แล้วที่4ได้แล้วแล้วก็3ตัวที่เราถ่ายช่วงดึกวันนั้น
ใช่ค่ะ เนาะก็สามตัวเลยเนาะ
926 3 ตัวเต็มๆเลยตั้งนั้นตั้งแต่กัปตันมาด้วยเนาะ
ช่วงนั้นค่ะ ค่ะใช่ๆเนาะกัปตันไอซ์เนาะ
กัปตันครับ ครับก็ประมาณนี้อันนี้ก็ขอขอบคุณแอดมินเนาะ
ค่ะ
มาวันนี้ก็มาทานมาม่าด้วยกันหมดหลายซองอยู่ ก็ผมก็เตรียมไว้ ต้มน้ำไว้ยังไงก็ต้องมาม่าแล้วอันนี้ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงท่านร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็ขอบคุณ FC ที่ดูชมก็แอดมินก็ได้มาตามแล้วก็ตามต่อไป
ค่ะ
อาจจะมีเข้ามีหลุดมีผิดมีถูกก็เป็นเรื่องปกติเพราะวันนี้ขอ2แต่หลวงปู่ให้3ก็เลยเขียนทั้ง3อันนี้ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูง สวัสดีครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ทัศน์แนวทางของน้องภูมิแล้วก็พี่ทัศน์วันนี้เนาะ
ครับ
เย็นนี้แหละค่ะ FC
ครับเย็นนี้
เดี๋ยวแอดมินจะรีบลงให้นะคะเผื่อ FC ได้รับชมบางท่านก็บอกว่าดูไม่ทัน
ลืมรองเท้าแล้วเพราะคุณพัดไม่ค่อยได้ใส่รองเท้า
<laughs> บางท่านดูไม่ทันนะคะแต่ว่าแอดมินก็ลงให้ตั้งแต่ช่วง สายๆหน่อยแล้วนะคะงวดที่ผ่านมา56นะคะกับพี่ทัศน์นะคะท่านผู้ชม ค่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะเดี๋ยวแอดมินจะรีบตัดต่อแล้วก็ลงให้ FC ได้รับชมนะคะแล้วก็ ให้ ดูทันนะคะท่านผู้ชมคะนี่เป็นแนวทางก็แล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสำหรับแนวทางของเพื่อนบ้านเย็นนี้กับพิทัศน์กระท่อมละสังขารบ้านดุล แม่นไม่แม่นก็ให้ FC ดูไปเรื่อยๆติดตามไปเรื่อยๆนะคะว่ากระท่อมละสังขารเป็นยังไงถ้าเป็น FC ที่ติดตามแอดมินมาโดยตลอดก็จะรู้นะคะติดตามพิทัศน์แล้วก็แอดมินมณีนะคะจะมาที่กระท่อมละสังขารทุกงวดตลอดหลายปีมาแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะก็จะรู้ดีนะคะว่า หลวงปู่สวง ท่านเป็นคนยังไงเนาะเป็น อะไรยังไงก็จะรู้ดีนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะแอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะในคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ